ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้วันพุธเนาะก็มาเจอกันในเนื้อหาของระดับม.6 นะครับ ใครที่รออยู่ในเรื่องของการประยุกต์อนุพันธ์นะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่คลิปที่ 4 นะครับ แต่ว่าหัวข้อของการประยุกต์อนุพันธ์จะเป็นหัวข้อที่ 3 อยู่นะครับ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะพูดถึงการนำอนุพันธ์มาประยุกต์ใช้ก็คือเรื่องของ การหาช่วงที่ เป็นการเช็คกันนะครับว่าฟังก์ชันเพิ่มช่วงไหน ฟังก์ชันลดอยู่ในช่วงไหนนะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเหมือนเกริ่นนำขึ้นมาก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องจริงๆที่เราจะต้องลงลึกรายละเอียดกันนั่นก็คือเรื่องของค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนะครับ เพราะนั้น เรื่องของฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดเนี่ยก็จะ มีประโยชน์นะครับในเรื่องของการเช็คค่าว่ามีค่าสูงสุดต่ำสุดไหม นะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดได้เรียนแคลคูลัสชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยในระดับปริญญาตรีหรืออุดมศึกษาเนี่ยนะครับในแคลคูลัส1เนี่ย ก็อาจจะต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเข้าไปช่วย นะครับในเรื่องของการพิจารณาฟังก์ชันที่มันซับซ้อนขึ้นที่มันยากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นเรื่องของการเอาอนุพันธ์มาประยุกต์ใช้ เพราะนั้นครูก็จะต้องอธิบาย หลักการก่อนนะครับ <laughs> ว่า มันก็เป็นสิ่งที่เคยอธิบายไปแล้วแหละว่าการที่เราเอาอนุพันธ์ไปใช้กับเรื่องไหนเนี่ยเรื่องนั้นจะต้อง เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณ2ปริมาณนั่นเองนะครับ เพราะนั้นในเรื่องฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่เรามองในเรื่องของ อัตราการเปลี่ยนแปลงของกราฟนั่นเองนะครับว่ากราฟเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง ซึ่งในตัวทฤษฎีบทในหนังสือที่ให้ไว้เนี่ยนะครับก็บอกว่า ถ้าเราให้ f เนี่ยครับเป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์นะครับบนช่วงเปิด ab และมันต่อเนื่องในช่วงปิด ab นะครับ ข้อที่ 1 ถ้า f prime x มากกว่า 0 นะครับสำหรับทุกค่า x แล้ว fx เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงเปิด ab นะครับ ข้อที่ 2 ถ้า f prime x น้อยกว่า 0 สำหรับทุกค่า x แล้ว f prime x ไม่ใช่ fx เป็นฟังก์ชันลดบนช่วงเปิด ab นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนกับ มันก็ไปตามเครื่องหมายเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรา diff แล้วมากกว่า0เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้า diff แล้วน้อยกว่า0ก็เป็นฟังก์ชันลดนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้านักเรียนมีฟังก์ชันเชิงเส้นสักตัวหนึ่งนะครับ เช่น y เท่ากับ 2x แบบเนี้ย นะครับ นักเรียนต้องรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวกราฟตัวนี้มันจะเป็นเส้นเฉียงขึ้นถูกไหมครับ ยิ่งค่า x เพิ่มค่า y ก็จะยิ่งเพิ่ม หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงของมันก็คือความชันของเส้นตรงนะครับ ถ้าเส้นตรง y เท่ากับ 2x ก็แสดงว่า มันมีอัตราการเพิ่ม เป็น 2 ใช่ไหมครับ ทุกๆค่า x เพิ่ม 1 หน่วย y จะเพิ่ม 2 หน่วยแบบเนี้ย นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนนำตัว y เท่ากับ 2x ไป diff นักเรียนก็จะได้เลข 2 ออกมา ซึ่ง 2 เนี่ยมันมากกว่า 0 ก็จะตอบได้ว่ามันเพิ่มขึ้น อัตราการเพิ่มของมันก็คือเพิ่มทีละ 2 ไปเรื่อยๆ นั่นเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่มครับ แต่ถ้าเกิดกลับกัน เป็นตัว f(x) เท่ากับลบ 2x นะครับ แบบเนี้ยลบ 2x นักเรียนเวลาวาดกราฟมันก็จะเป็นเส้นเฉียงลงใช่ไหมครับเวลาวาดรูปมันก็จะเฉียงลงมานะครับ นั่นแหละคือความชันติดลบ เวลานักเรียน diff แล้วมันก็จะได้ตัวลบ2ที่เป็นลบนั่นเอง นะครับ อันนี้คือ basic ง่ายๆ เข้าใจแบบง่ายๆ ถ้านักเรียน มองกราฟออกนะครับ เราก็แค่เอาเรื่องของอนุพันธ์ก็คือการ diff เนี่ยไปใช้ นะครับ ทีนี้สิ่งที่ครูยกตัวอย่างอ่ะอาจจะดูง่ายๆใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันเป็นกำลังที่มากขึ้นล่ะ เช่นฟังก์ชันกำลัง2ฟังก์ชันกำลัง3นะครับ ในตัวกราฟมันก็จะมีทั้งเพิ่มทั้งลด นะสิ่งที่เป็นปัญหาของเราก็คือว่าเราอยากจะรู้นะครับว่าช่วงไหนล่ะที่มันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้วช่วงไหนที่เป็นฟังก์ชันลดบ้าง นะครับ อันนี้คือประเด็น ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สิ่งที่ครูจะอธิบายต่อก็คืออยากจะให้ดูเรื่องของกราฟให้ออกนะครับ ทำไมเราถึงบอกว่าf prime x มากกว่า 0 แล้วถึงเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้วทำไม f prime x น้อยกว่า 0 แล้วถึงเป็นฟังก์ชันลด นะครับ ง่ายๆเลยครับ ก็คือตอนที่เราเรียนเรื่อง ความชันเส้นโค้งเนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเรา diff ฟังก์ชันเส้นโค้งปุ๊บ มันจะได้ความชันถูกไหมครับ ซึ่งความชันตัวนั้นจะแทนความชันของเส้นสัมผัสนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าครูมีเส้นโค้ง เป็นกำลัง3เส้นนี้ขึ้นมา1เส้นนะเส้นโค้งเส้นนี้นะครับ แล้วครูลากเส้นตรงที่เป็นเส้นสัมผัส นะครับ ขึ้นมา1เส้นตรงนี้ นะครับ ให้มันสัมผัสกราฟตรงนี้ อันนี้คือเส้นนี้เส้นแรก ถามว่าเส้นตรงเส้นสัมผัสสีแดงเส้นแรกเนี่ยที่ครูลากเนี่ยมีความชันเป็นบวกหรือลบ นะครับ ทุกคนก็จะตอบได้ว่ามันมีความชันเป็นบวก เพราะว่าเส้นมันเฉียงขึ้นใช่ไหมครับ x เพิ่ม y ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ หรือถ้าเกิดครูเปลี่ยนจุดสัมผัสเปลี่ยนจุดสัมผัสแล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาครับ คนละจุดกัน นะครับ ความชันเปลี่ยนไปแต่คำถามคือความชัน เป็นบวกหรือลบ นักเรียนคำตอบก็ยังคงตอบว่าเป็นบวกอยู่ใช่ไหมครับ เพราะความชันมันชันขึ้นนั่นเอง หรือคุณจะเปลี่ยนเส้นไปเรื่อยๆนะครับ นะไม่ว่ายังไงก็ตามในช่วงที่ก่อนจะถึงจุดที่เป็นจุดสูงสุดของกราฟเนี่ย ถึงแม้ว่าเส้นตรงมันจะเฉียงแบบค่อยๆนอนลงนอนลงใช่ไหมแสดงว่าความชันจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ แต่ยังไงก็ตาม ความชันก็ยังคงเป็นบวกอยู่นั่นแหละ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยสรุปว่าจากเส้นสัมผัสเส้นโค้งสีแดงที่ครูลากให้ดูเมื่อกี้ มันมีความชันเป็นบวกทั้งหมดเลย นะครับแสดงว่าในตัว เส้นโค้งในช่วงนี้นะครับ เราดิฟแล้วมันจะต้องมากกว่า0นะครับ กราฟในช่วงนี้ก็เลยเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มก็คือความชันมันเป็นบวกนั่นเอง นะครับอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ ทีนี้พอไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดสูงสุดนะครับเส้นสัมผัสมันก็จะเป็นเส้นแนวนอนแบบนี้ ตรงนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นความชันเท่ากับ0หรือว่า f prime x เท่ากับ0นะครับซึ่งเส้นนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปพูดกันในเรื่องของค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่พูดถึงนะครับขอละเอาไว้ก่อนเราจะมาพูดถึงช่วงที่ความชันเป็นบวกกับความชันเป็นลบ ทีนี้ไอ้จุดความชันเป็นศูนย์เนี่ย เป็นจุดแบ่งนะครับเป็นจุดแบ่งพอมันมาถึงความชันเป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ย เส้นกราฟที่อยู่ถัดไป นะครับ ความชันมันจะเปลี่ยนเป็นลบละ เห็นไหมฮะ พอครูลากเส้นสัมผัสที่อยู่ด้านขวาที่เป็นจุดด้านขวาของกราฟนะครับที่เลยจากจุด สูงสุดไปแล้วเนี่ย เส้นตรงของเราเนี่ยจะมีความชันติดลบ นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงเส้นสีส้มนะครับมีความชันเส้นสัมผัสเป็นลบ ก็ทำให้ตัว f prime x ของเราน้อยกว่า0กราฟก็จะเป็นฟังก์ชันลดนั่นเอง นะครับนี่คืออธิบายด้วยกราฟให้เห็นภาพว่าอ๋อฟังก์ชันเพิ่ม มันก็คือดูจากความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งใช่ไหมครับที่มันเป็นบวก ส่วนฟังก์ชันลด ก็แสดงว่าความชันเส้นสัมผัสเส้นโค้งมีความชันเป็นลบนั่นเอง นะครับแค่นี้เลย เอาละต่อไปครับเราจะไปลองดูตัวอย่างกันนะฮะ อีกแบบนึงอันนี้คือให้ดูตามกราฟแบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้คือสรุปให้นะครับถ้าเราลากเส้นขึ้นก็แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าเราลากเส้นแบบลง ก็เป็นฟังก์ชันลดนะครับ แค่นั้นเลย เพราะนั้นจริงๆแล้วเวลาเราดูกราฟเนี่ยเราจะดูง่ายนะครับว่าเส้นไหนเป็นเพิ่มเส้นไหนเป็นลดดูจากการที่เราลองเอามือเนี่ยลากตามกราฟดูใช่ไหมครับเนี่ยเราลากเงี้ยขึ้นใช่ไหมเราลากเวลาเราลากกราฟเราลากขึ้นก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม พอมาถึงจุดนี้เราลากลงแหละก็เป็นฟังก์ชันลด จุดนี้ก็ลากขึ้นอีกนะครับเพราะนั้นดูตามลักษณะของการลากกราฟได้เลยก็จะตอบได้ ทีนี้รายละเอียดของมันก็คือว่าเราอยากรู้อะครับว่าในตัวฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยมันมีฟังก์ชันเพิ่มอยู่ในช่วงไหนฟังก์ชันลดอยู่ในช่วงไหน นะครับตรงนี้เราก็อาศัยตัวทฤษฎีบทเมื่อกี้นะครับมาลองทำตัวอย่างที่15กันนะ ตรงนี้ครูขอให้เราเขียนเป็น fx นะครับไม่ใช่ f prime นะ ตรงนี้น่าจะ มีขีดเพิ่มเข้ามาเนี่ยไม่ใช่นะครับเป็นตัว fx ธรรมดาเป็นเส้นโค้งธรรมดาเลย นะครับกำหนดว่า fx เท่ากับ1ส่วน3 x ยกกำลัง3ลบด้วย1ส่วน2 x กำลัง2ลบ 2x ครับ ก็ให้หา2ข้อนะครับข้อแรกหาช่วงที่ทำให้ f เป็นฟังก์ชันลด กับข้อที่2หาช่วงที่ทำให้ f เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะครับ นักเรียนจำจุดสำคัญแค่2จุดเท่านั้นเองมันตรงตัวตายตัวอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นฟังก์ชันลดก็คือ diff แล้วต้องน้อยกว่า0ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม diff ก็ต้องมากกว่า0อันนี้น่าจะจำง่าย นะครับเพราะฉะนั้น เรามาลองทำข้อ1กันฮะ ในข้อที่1นะครับเขาต้องการให้เป็นฟังก์ชันลดนะครับครูขอสรุป ใจความหลักๆง่ายๆเลยนะครับสิ่งที่เขาอธิบายนักเรียนก็ลองไปอ่านเอาเองเนาะสิ่งที่นักเรียนต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือว่า diff ครับ นะขั้นที่1เลยก็คือเอา diff ฟังก์ชันมานะครับ ว่าได้อะไร นะครับจากตัว1ส่วน3 x กำลัง3ลบ1ส่วน2 x กำลัง2ลบ 2x นักเรียนก็ diff เลยมันจะออกมาเป็น x กำลัง2ลบ x ลบ2ใช่ไหมครับนี่คือ diff เสร็จแล้วนะเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปนึกถึงว่าเราต้องการฟังก์ชันอะไร นะครับถ้าเราต้องการฟังก์ชันลดนะครับเราก็จับเอาตัวที่เรา diff ได้เนี่ยมาน้อยกว่า0ครับ คือตั้งเป็นอสมการน้อยกว่า0แล้วเราไปแก้อสมการ นะครับพอถึงตรงนี้เนี่ยความยากง่ายขึ้นอยู่กับตัว กำลังของ สมการที่เราจะแก้แล้วนะครับถ้าเป็นอสมการกำลัง1ก็ง่ายย้ายข้างได้เลยแต่ถ้าเป็นกำลัง2นักเรียนก็ต้องไปทวนเรื่องของอสมการพหุนามกำลัง2นะครับ แยกตัวประกอบเขียนเส้นจำนวนใส่ช่วงบวกลบบวกอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวครูขึ้นลิงก์วิดีโออสมการไว้ให้นะครับใครที่ลืมไปแล้วหรือว่าไม่เคยเรียนหรือว่าจำไม่ได้ก็ไปย้อนหลังทบทวนดูก่อนนะครับซึ่งมันไม่ยากครับก็คือแยกตัวประกอบเสร็จไปเขียนเส้นจำนวนเนี่ยนักเรียนก็จะรู้ว่า อสมการน้อยกว่าก็ตอบช่วงลบอสมการเป็นเครื่องหมายมากกว่าก็ตอบช่วงบวกแค่นั้นเลย นะครับเพราะนั้นตรงนี้นักเรียนไปทวนแป๊บเดียวก็ได้นะครับแล้วก็กลับมาเรื่องนี้ต่อ ตรงนี้ก็ เฉลยไปเลยนะครับแยกตัวประกอบเสร็จใส่เส้นจำนวนนะครับเราต้องการช่วงลบใช่ไหมครับช่วงลบก็จะตอบช่วง ตรงกลางนะครับระหว่างลบ1ถึง2นะเวลาสรุปก็สรุปว่า จากกราฟเนี่ยครับ ทำให้ f prime x น้อยกว่า0ก็คือช่วงเปิดลบ1ถึง2เวลาสรุปคำตอบก็จะบอกว่าช่วงที่ทำให้ f เป็นฟังก์ชันลดก็คือช่วงปิดลบ1ถึง2นะครับตรงนี้ ขออธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วกันว่าเวลาเราพิจารณาช่วงที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเราจะไม่รวมจุดใช่ไหมครับเราจะใช้เป็นจุดโปร่ง เนื่องจากว่าไอ้ตรงจุด 2 จุดที่เป็นจุดโปร่งเนี่ย มันทำให้เกิดค่า f prime เป็น0นั่นเอง ดังนั้นตรงจุดนั้นเราจะไม่คิดถึงฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลด เพราะมันจะเรียกว่าจุดสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อในครั้งหน้าในคลิปต่อไปนะครับ ในหัวข้อค่าสูงสุดต่ำสุดเนาะ เพราะนั้นให้จำว่าการพิจารณาช่วงที่ทำให้เป็นฟังก์ชันเพิ่มกับลดเนี่ยจะไม่รวมจุด แต่เวลาเราตอบในช่วงจะต้องตอบเป็นช่วงปิดนะครับ ตอบเป็นช่วงปิดก็คือ รวมจุดหัวท้ายไปด้วยนะครับ ว่าในช่วงนี้เป็นฟังก์ชันลดนะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อีกหนึ่งข้อนะครับก็คือไปหาช่วงที่ทำให้ f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบ้างนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ครูก็จะใช้ตัวเดิมนะครับ ก็คือตัว diff ตัวเดิม เขียนกราฟก็เขียนเหมือนเดิม แต่นักเรียนแค่เปลี่ยนช่วงจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าใช่ไหมครับนะคำตอบของเราก็จะไปทางกราฟที่เป็นบวกนะครับ หรือก็ตอบเป็นลบ infinity ถึงลบ1 union กับ 2 ถึง infinity นะครับ เพราะนั้นจริงๆ โจทย์ข้อเดียวกัน ถ้าถาม 2 อย่างเนี่ย เราเหมือนกับเราทำแค่ครั้งเดียวก็ได้นะครับ คือ diff ครั้งเดียวแก้อสมการครั้งเดียว ในตัวกราฟตัวเนี้ยมันจะบอกเราเลยว่าช่วงไหนเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ช่วงไหนเป็นฟังก์ชันลด อยู่ในกราฟเดียวกัน เพราะนั้นนักเรียนสามารถตอบ 2 คำถามภายในการทำครั้งเดียวได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องทำซ้ำก็ได้นะฮะ เพื่อประหยัดเวลาเนาะ เวลาเราไปเจอข้อสอบเนี่ย เราก็ดูให้ดีนะครับว่าเขาถามฟังก์ชันไหนนะครับ อันนี้จะยังไม่งงมากครับ เพราะว่ามันตรงๆเลย ลดก็คือติดลบ เพิ่มก็คือเป็นบวกใช่ไหมครับ มัน make sense อะนะ ก็จะจำง่ายหน่อยนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างนะครับ ฝึกทำนะ ถ้าเกิดนักเรียนคิดว่า โอเค เราทวนเรื่องอสมการทำได้แล้ว แก้อสมการเป็นแล้วนะครับ แล้วก็เข้าใจในเรื่องของการหาช่วงฟังก์ชันลดฟังก์ชันเพิ่มเป็น ให้นักเรียนหยุดวิดีโอแล้วลองทำข้อนี้ดูนะครับ ไม่ยากเกินไปนะฮะ ตัวอย่างที่ 16 ข้อนี้จะเป็นฟังก์ชันกำลัง 3 นะครับ x กำลัง3ลบ 3x บวก 2 แล้วอยากจะรู้ว่าช่วงไหนที่เป็นฟังก์ชันลดครับนะในตัวอย่างในวิดีโอที่สอนเนี่ยจะยกตัวอย่างง่ายๆ ให้นักเรียนได้เข้าใจคอนเซปต์แล้วก็วิธีการนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปทำโจทย์ที่ยากนะครับ ให้ปูพื้นฐานตรงนี้คือการปูพื้นฐานให้มันแน่นพอก่อนนะครับ พอเราเก็บรวบรวมความรู้พื้นฐานทั้งหมดที่มันเพียงพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปทำโจทย์ประยุกต์ที่อาจจะต้องใช้ความรู้เยอะขึ้น อาจจะต้องพลิกแพลงมีเทคนิคอะไรมากขึ้น เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะใครที่หยุดวิดีโอแล้วลองทำเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ ข้อนี้อ่ะ ง่ายๆ สั้นๆ ครูจะกระชับขั้นตอนนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือ diff ใช่ไหมครับ ครูก็ diff ก่อนdiff ตัว fx ได้ 3x กำลัง2ลบ3ถูกไหมครับ นะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ไป คิดว่าเราต้องการฟังก์ชันที่เป็นช่วงของฟังก์ชันลด ก็แสดงว่าตัวที่เรา diff จะต้องน้อยกว่า 0 นั่นเอง ก็จับตัว 3x กำลัง2ลบ3ไปตั้งเป็นอสมการน้อยกว่า 0 นะครับ พอตัวอสมการเป็นพหุนามกำลัง2สิ่งที่เราต้องนึกก็คือต้อง แยกตัวประกอบให้ได้นะครับ อย่างแรกครูดึง 3 ออกก่อนละกันนะครับ เหลือ x กำลัง2ลบ1แยก ขอโทษนะครับ แยกเป็น 2 วงเล็บครับ ได้ x บวก1 x ลบ1เนาะ แล้วถึงตรงนี้นะครับ นักเรียนก็อาจจะไป เขียนเส้นจำนวนดูนะครับ นักเรียนก็จะได้ช่วงคำตอบเป็นลบ1ถึง1ถูกไหมฮะ ช่วงลบ นักเรียนก็ได้คำตอบแหละ สังเกตนะครับ เวลาตอบจะตอบเป็นช่วงปิดเห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ จบเรียบร้อยนี่คือเสร็จละใครทำถูกถือว่า <laughs> เข้าใจ ถือว่าเข้าใจแล้วนะครับ ไม่ยากเลยครับ แต่นักเรียนต้อง แก้อสมการเป็นเนาะ แอบมาดูกราฟนิดนึงครับ อันนี้คือหน้าตาของตัวฟังก์ชัน fx นะครับ ครูเอา ตัวฟังก์ชันไปพลอตลงใน GeoGebra นะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ย มันเป็นฟังก์ชันลดบนช่วงลบ1 1จริงนะครับ เห็นไหมครับ จากจุดลบ1ถึง1เนี่ย มันเป็นกราฟที่เราต้องลากลงใช่ไหมครับ มีอยู่ช่วงเดียวด้วยนะครับ ที่เป็นฟังก์ชันลด ส่วนข้างขวาเนี่ย ข้างขวาเราก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ข้างซ้ายเราก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เห็นไหมครับ เพราะเราต้องลากขึ้น อันนี้ก็ลากขึ้น มีช่วงนี้ช่วงเดียวที่ลากลง นะครับ ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรนะครับ เราจะไปลง เรื่องยากรายละเอียดกันในเรื่องของค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับ เรื่องนี้คือปูพื้นฐานไปก่อน อีกสักข้อแล้วกันฮะ ทิ้งท้ายครับ ข้อนี้ ตัวอย่างที่ 17 นะครับ ให้ f(x) เท่ากับ 2x กำลัง2ลบ 8x บวก5ครับ ถามว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดในช่วงใด ถาม 2 อย่าง แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่านักเรียนอาจจะทำแค่ อย่างเดียว แล้วก็ตอบได้ทั้ง2คำตอบ แต่เดี๋ยวครูเฉลยครูก็จะทำตามขั้นตอนไปนั่นแหละนะครับ ข้อนี้ง่ายด้วยเพราะว่าเป็น ฟังก์ชันกำลัง2เอง เวลานักเรียนดิฟมันจะเหลือแค่ กำลัง1เพราะฉะนั้นแก้อสมการกำลัง1ก็ ทำได้แค่ย้ายข้างเฉยๆก็จบแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นลองทำนะครับไม่ยาก เพื่อสร้างความมั่นใจของตัวเอง แล้วก็สร้างความเข้าใจของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ก็คือต้องทำเองให้เป็นนะครับ ถ้ารอดูเฉลยอย่างเดียว แล้วก็ จดตามอย่างเดียวเนี่ย บางทีเราอาจจะ ไม่ได้คิดเองแล้ว ความเข้าใจมันก็จะไม่ถ่องแท้ หรือว่าความจำเวลาเรา จดจากคนอื่นมาแล้วโดยเราไม่ได้คิดเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้ลืมได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราทำเองผิดเองเนี่ย มันจะจำได้ดีกว่าเขาเรียกว่า เจ็บแล้วมันจะจำ <laughs> เวลาทำแล้วถ้าผิดว่า จำฝังใจเลยนะ ประมาณนั้นนะครับอ่ะ ไม่การเสียเวลาเราไปดูเฉลยเลย diff ก่อนนะ f prime x ครับ diff แล้วได้ 4x ลบ8นะครับ ถ้าครูต้องการเช็คฟังก์ชันลดก่อน ครูก็จะจับมาตั้งเป็นอสมการน้อยกว่า0ครับ และอย่างที่บอกนะ พอเราเหลือกำลัง1ก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วย้ายข้างเอานะครับ 4x น้อยกว่า8แสดงว่า x น้อยกว่า2จบเลยนะครับ ไม่ต้องเขียนเส้นจำนวนด้วยสบาย เพราะนั้นน่าจะมองออกนะครับ เวลาเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ มันก็กลับกันใช่ไหมครับ เป็นตัวอสมการเป็นมากกว่า0ครับ แก้ทุกอย่างเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนตัวอสมการ และคำตอบก็เปลี่ยนเป็น2ถึง infinity นะครับ วันนี้เอาง่ายๆนะ เราจะมีทั้งง่ายทั้งยากปนกันไปเนาะ บางเรื่องก็ยาก บางเรื่องก็ง่าย แต่ทีนี้จะบอกเลยว่า เรื่องต่อไปที่เป็นค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับ จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ จะบอกว่ายากเลยก็ไม่เชิงนะ คือถ้านักเรียนมีพื้นฐานเรื่องอื่นๆมาตั้งแต่ต้นดีนะครับ มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เพียงแค่ว่าเราจับจุดประเด็นให้ถูกว่าในแต่ละขั้นตอนต้องทำอะไรบ้าง มันจะมีขั้นตอนเยอะอยู่พอสมควร นะครับอ่ะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพุธหน้านะครับ เราเจอกันทุกวันพุธนะครับ ก็ใครที่ติดตามก็ ขอบคุณมากนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน รวมทั้งคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ทั้งม.4 ทั้งติวข้อสอบนะครับ ถ้าใครอยากจะย้อนทวนเรื่องเก่าๆ ใครอยากจะลองฝึกทำโจทย์เก่าๆ โจทย์ที่เราอาจจะลืมไปแล้วก็ ดูได้นะครับ โอเค ไปแล้ววันนี้แค่นี้นะฮะ บ๊ายบายทุกคนนะครับ สวัสดีครับ